เพื่อนๆครับ วันนี้ถึงวันที่คุณนิดเองนะครับ ที่อยู่ตำบลมาบไพอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ถึงเวลาคุณนิดจะรับตังค์ละ ในการบำรุงช่วงโค้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นฉีดพ่นเข้าลูกเข้าใบ หรือว่าการให้น้ำการดูแลเช็คค่าดินใช้อะไรยังไงมานะครับ
จากที่น้องเขามาแนะนำนี่ก็ใช้ในส่วนของดูเก้
ดูเก้ในอัตราเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ในอัตราหนึ่ง หนึ่งกิโลต่อน้ำพันลิตร
อ๋อครับ
แล้วก็ของซุปเปอร์เคลียร์นี่ก็ใช้เป็นยาลา คือผสมลงไปพ่นพ่นลูกพ่นใบด้วยค่ะ
อ๋อ พ่อลูกเลย
ใช่ค่ะ
สวยทีเดียวนะฮะเพื่อนๆครับเดี๋ยว
ค่ะก็หนามหนามก็สะอาดอยู่ค่ะ
อ่าครับหนามสะอาดผิวได้นะครับ
ค่ะ
ผมถึงว่าเออผมเดินเข้ามาเอ๊ะลูกเขาสะอาดมากเขาสวย
ค่ะ
นะครับอ๋อก็คือเราจะใช้อ่าดูเก้หนึ่งถุงก็คือหนึ่งกิโลนี่แหละต่อน้ำพันลิตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนการปกป้องเชื้อราต่างๆเนี่ยคุณนิดก็ใช้ซูเปอร์เคลียร์เข้าไปด้วยในอัตราเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะพอดีน้องก้องเขาแนะนำมาด้วย
ครับ
ครึ่งครึ่งขวดค่ะห้าร้อยซีซี
ครึ่งขวดห้าร้อยซีซี
ต่อน้ำพันลิตร
อืมครับแล้วก็เติมยาเชื้อราเข้าไปด้วยไหมฮะ
ค่ะ ไม่เติมแล้วค่ะแค่นี้แค่นี้
ไม่เติมเลย สภาพโดยรวมไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์ของต้นหรือความอาจสวยงามของผลเนี่ยเป็นที่น่าพอใจในระดับประมาณไหนครับ
ก็ด้วยน้ำหนักหรือว่ารูปทรงนะคะ
ปีนี้ อืม ครับครับ
สวยมาก ก็ดีค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยจากการันตีของทางสายตัดเองอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกโตขึ้นเยอะเลยจากปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ อืมครับ
<laughs>
แล้วก็คุณนิดเองเนี่ยเวลาให้น้ำคุณนิดก็มาให้เองเปิดเองแล้วก็สังเกตเห็นทุเรียนของตัวเองก็ก็เห็นไปตามนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ว่ามาสร้างข่าวแต่ประการใด
ไม่ค่ะก็ได้ยาในส่วนของตรงนี้มาช่วยด้วย เพราะว่าบางครั้งด้วยอากาศหรืออะไรเงี้ย เขาจะบีบตัวแบบ เอ่อ จะไม่ค่อยโตนะพ่อเนาะอะไรเงี้ย
ใช่
ก็
ครับ
โอเค ดูเก้ก็ช่วยได้เยอะค่ะ เยอะมากเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแบบนี้
อืม อืมอืม ครับผลผลิตโดยรวมเนี่ยปีนี้น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มค่ะ เรียกว่าเพิ่มแน่นอน
ทั้งทั้งเรารวมทุกอย่างนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวงมณีเอ่ย
จะต้องมาสรุปตอนที่ตัดเสร็จแล้วกันค่ะว่าน้ำหนักจะเพิ่ม
อ่า ครับ ปีที่แล้วเนี่ย
เยอะขนาด
ที่คุณนิดตัดไปเนี่ยยอดรวมอยู่ที่เท่าไหร่ฮะน้ำหนักก่อน
น้ำหนัก
โดยประมาณ
ถ้ายอดรวมอยู่ประมาณเก้าสิบได้ค่ะ ถ้ายอดรวมใช่ค่ะ
เก้าสิบตัน อ่า
ประมาณ
ปีนี้จะถึงไหมคิดว่าเก้าสิบ
ก็ คาดว่าคาดว่านะคะ อาจจะ
ทะลุไหม
<laughs> ก็น่าจะนะคะ เพราะปีนี้ด้วยลูกเขามีจำนวนที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะด้วยที่เราสะสมสะสมเสบียงมาด้วยค่ะพ่อก็ลูกติดเยอะแล้วก็ลูกไม่ร่วง
อืม ครับ
ช่วงที่รัดใบอ่อนก็ไม่ร่วง
อืม
ที่ที่เอ่อนิดใช้ที่น้องก้องเขาแนะนำว่าเอ่อพี่ลองใช้ดูเก้พ่นดูช่วงที่เอ่อลูกเท่าไข่ไก่ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
นี่ก็พ่น พ่นแล้วก็อัดบวกกับที่นิดให้น้ำเยอะด้วย
อืมอืม
ตอนนี้ก็กลัวแบบลูก ลูกจะไม่พองจะไม่อะไรใช่ไหมคะ
ครับครับ
ให้แล้วก็โอเคดอกใบอ่อนก็ออกมาเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
ทั้งแปลงเลยค่ะ
อืม
นี่ก็กลัวว่าตกใจค่ะเอ๊ะจะทำไงดีอะกล้องออกทั้งหมดเลย
ตกใจไหมตอนนั้นตกใจ อ่าฮะ
ก็ยังโทรไปหาน้องเขา
ครับ
บอกว่าพี่ลองพ่นดูเก้ดู
อืม
ลูกประมาณนี้นะคะแต่ตอนนี้ลูกใหญ่อย่างนี้นะคะ
อืม อ่าฮะ
ก็คือเดี๋ยวก็ใกล้จะแก่ละ ลูกใหญ่ใหญ่กว่าถ้าเปรียบเทียบกับสวนอื่นเนี้ยของเราใหญ่แล้วก็ภูเป่ง
อืม ใหญ่กว่า ปูเป่ง
ภูเป่งใช่ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัวไฮไลท์ก็คือหลังจากที่
แล้วก็
น้องสุภวิทย์เนี่ยมาให้แนวทางในการบำรุงเนี่ยดูแลก็คือ ปกติแล้วเนี่ย ในช่วงที่ใบอ่อนมามันจะร่วง
ค่ะ ใช่ค่ะ จะร่วงค่ะ
นี่นี่นี่คือสวนสวน
เพราะปีที่แล้วนี่ก็ร่วงนะคะ
เออสวนอื่นๆรอบข้างก็ร่วงปีนี้นะ
ค่ะ
ในสภาพที่ภูมิอากาศที่ ปีนี้แปรปรวนมาก
ค่ะ
นะครับสรุปแล้วคือเราผ่านมันมาได้
ผ่านได้
คืออันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะปัญหาการหลุดร่วงเนี่ยที่เกิดจากการรัดใบอ่อนเนี่ยนะครับมันมีร่วงจริงนะครับสภาพอากาศปีนี้ก็ร้อนร้อนเอามากๆเลยนะครับหลายๆส่วนพอให้น้ำอัดน้ำมากๆปุ๊บ
ค่ะ
ใบอ่อนมา
ค่ะ
ใบอ่อนมาปุ๊บเนี่ย มีการหลุดร่วง
ปีนี้นิดไม่กลัวเลยค่ะ
ไม่กลัวเลย
นิดอัดน้ำป่าใหญ่เนี่ยนิดอัดชั่วโมงยี่สิบ
ครับ
ป่าด้านนี้ที่ที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะเป็นชั่วโมงสิบนาที
ครับ อือฮึ
นิดอัดตั้งแต่ลูกประประมาณ โลได้มั้งประมาณนั้นนะคะ
อืม ครับ
นิดอัดเต็มที่ไม่ถึงโลก็อัดแล้ว
อืม อือฮึ
นะคะนิดอัดมาตลอด
อือฮึ
ก็ไม่กลัว
อืม
อัดแบบมั่นใจมากเลยว่าโอเคดูเก้เอาอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม ครับ ก็เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของคำว่า ซี เอ็น ratio นะครับระหว่างไนโตรเจนกับ คาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ทางเราค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวล้างดินเราให้ล้างด้วยอะไรก็คือซูเปอร์เคลียร์แต่ตัวดึงยอดดึงใบช่วยการทำงานของใบนี้เราจะใช้ไคมองแต่เรื่องของการสะสมคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็จะมีเสบียงแล้วก็ดูเก้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัว ผลิตภัณฑ์ที่ทางเราให้พี่น้องสมาชิก ใช้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีแค่นี้ สามสี่ ตัว
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ผลงานได้ขนาดนี้สร้างความพอใจขนาดนี้เวลาเราเจอวิกฤตมันก็สามารถผ่านมาได้เนี่ยก็ถือว่าง่ายนะฮะ
ก็ ค่ะ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจกับผลผลิตที่ได้
<laughs> ครับ ครับ เอ่อรอบที่แล้วนะฮะท่านผู้ชมรอบที่แล้วเนี่ย ที่ผมเข้ามาถ่ายทำตามคลิปที่ผม ได้ขึ้นให้พี่น้องเพื่อนๆสมาชิกดูเนี่ย ใบเขาถูกทำร้ายด้วยไรแดง
ใช่ค่ะ
นะครับจากนั้นฟื้นฟูมาอย่างไงฮะ
ก็ตอนแรกปกตินี่จะพ่นดูเก้กับลูกใช่ไหมคะ
อ่าฮะครับ
แล้วอ่ะโอเคก็คิดเองว่าเขาบำรุงลูกได้ก็ต้องบำรุงใบได้เหมือนกันประกอบกับน้องก้องก็แนะนำมาเหมือนกัน
อืมอืม ครับอืม
ก็ พ่นดูทั้งสองอย่าง
ครับ
ในเวลาเดียวกัน
อือฮึ
ปกตินี่จะแยกพ่น
ครับ
ลูกกับใบแต่ในนี้พ่นรวมกันหมดเลยแล้วก็แตกออกมาใบโอเคใบใหญ่สวย
อืม
ค่ะ
ใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชมมีการเป็นสลัดกลางนะครับขนานกับพื้นผิวดินนะครับเพื่อมารอรับแสงแล้วก็ที่สำคัญคือเขียวหนามันใส
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าช่วงที่ ใบอ่อนจะมาเนี่ยนะครับ ช่วงที่จะมีการรัดใบอ่อนของที่นี่เขาเรียกว่ารัดใบอ่อนเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่เขาจะกดกันมากเลยกดยอดกดใบแต่คุณนิดที่นี่ทำไงฮะ
ค่ะ ที่นี่ไม่ ไม่กด ไม่กดค่ะเพราะเคย
ไม่กดเลย
นิดเคยใช้มาแล้ว เมื่อปี สอง ปีก่อนที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
อืม อืม
นี่ก็ใช้ในส่วนของปุ๋ยเกล็ดบ้าง อะไรบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ
อืมที่ที่มีตัวกลางตัวท้ายสูง
ก็หลาย ๆยี่ห้อ ใช่ค่ะ หลาย ๆ ยี่ห้อค่ะก็
อืม
ใบกระสาหมดเลยค่ะ นิดไม่ได้เก็บภาพเอาไว้
อืม
ก็เดี๋ยวนิดจะลองไปค้น ๆ ดูที่นิดเคยถ่ายเอาไว้ คือมันใบจะไม่หนาแบบนี้เลยค่ะ
อืมอืม
คือร่วงหมดเลย นิดก็เลยแบบอืม
อืม
จะทำยังไงดี
ไฮไลท์ในการ ช่วงชิงโอกาสเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะคือมันอยู่อย่างนี้นะตอนนี้เรากำลังเก็บเกี่ยวก็จริงแต่สภาพต้นเราไม่โทรมใบเราได้สมบูรณ์เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
การออกสตาร์ทในเรื่องของการ ดึงยอดใบอ่อนขึ้นมาหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยที่นี่จะเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเร็วแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะสร้างโอกาสให้กับพี่น้องชาวสวนนะครับ ก็คือเราจะได้ขายก่อนขายเพื่อนเลย
ใช่ค่ะ ได้ราคา
อ่าอย่างกระดุมที่เขาเปิดมาที่
สองร้อยห้าสิบ
คุณนิดได้ขายไปสองร้อยห้าสิบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปลุ้นหมอนกันต่อนะครับในช่วงต้นเดือนต้นเดือนพฤษภา
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาตัดก็คือใช้คนของตัวเองใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็นทาง อ่าสายตัดเขามาตัด
ทางลง สายตัดเขามาตัดให้
ทางลง ใช่ค่ะ
แต่ระดับการคัดนี่ก็คือไว้ใจได้
ไว้ใจได้ค่ะ ก็คือ
ว่าว่าให้เก็บแก่
ใช่ค่ะ ให้เก็บแก่ ถ้าไม่แก่ไม่ต้องตัด
อ่าไม่ไม่ต้องตัด
ก็เว้นเอาไว้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรากินไม่ได้ คนอื่นเขาก็กินไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
สบายใจทั้งผู้บริโภค
ก็ดี
ทั้งคนผลิตด้วย ผู้บริโภคด้วย เงี้ยค่ะ
ครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราตั้งเป้ากันใหม่หลังจากเก็บเกี่ยวล็อตนี้แล้วนะฮะตามที่เราคุยกัน เบื้องต้นในวันนี้ก็คือเราจะฟื้นฟูต้นให้เร็วกว่าใคร
อือฮึ
นะครับถ้าเรานับหนึ่งได้เร็วกว่าใครเนี่ยโอกาสที่จะ
ใช่ค่ะ
ได้ขายก่อนใครมันก็มี
ค่ะ
มาเร็วด้วยนะครับ
ใช่
ปีนี้ขอผมขอให้ลุ้นผ่านร้อยตันแล้วกันปีนี้
<chuckles> ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
นะครับ